สวัสดีค่ะ พอดีว่ามีการสอบถามเข้ามาในเว็บไซต์นะคะ เกี่ยวกับจตุคามรามเทพรุ่นสัจจะอธิษฐานของอาจารย์ลักษณ์ค่ะ ซึ่งเป็นเนื้อเงินนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันก่อนว่าแพคเกจจิ้งเป็นแบบนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าช่อง YouTube ของเรานะคะ ก็มีเว็บไซต์เช่าบูชาวัตถุมงคลด้วยนะคะ ก็คือชื่อชื่อเดียวกันกับช่องเลย แค่เพิ่มขึ้นมาคือ ดอท คอม นะคะ ก็คือเว็บไซต์ amuletpura dot com ค่ะอ่ะแพคเกจจิ้งเป็นอย่างนี้เลยนะคะสำหรับจตุคามอาจารย์ลักษณ์นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งจตุคามนะที่บอกเลยว่าแพคเกจจิ้งแบบสุดยอดอะสวยมากๆเลยนะคะอ่ะเนื้อเงินนะคะสำหรับในเว็บไซต์เรานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อเงินรมดำนะคะ จะมีทั้งหมดสามขนาดนะคะ แต่ว่าในเว็บไซต์เรานะคะ จะมีแค่สองขนาดเนาะอ่ะเดี๋ยวชมอีกอันนึงก่อนแป๊บนึงนี่ค่ะ จะมีทั้งหมดสอง สองขนาดนะคะ คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ สองจุดห้า เซนติเมตรกับ สามจุดสอง เซนติเมตรนะคะ แล้วก็อีกขนาดหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นขนาด ห้า เซนติเมตรค่ะ จตุคามรุ่นนี้นะคะ อาจารย์ลักษณ์เนี่ยบอกเลยว่า โอ้โห ปลุกเสกนะ เป็นปีนะ เป็นปีเลยนะคะ แบบกว่าจะให้อ่าประชาชนหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาได้เช่าบูชาไปนะคะ ปลุกเสกเป็นปีเลยนะคะ และที่สำคัญมีการปลุกเสกที่นครวัดนครธมด้วยนะอ่ะแล้วก็จะมีนี่ด้วยนะ มีหนังสือให้แบบนี้ด้วยนะคะ ว่าเอ๊ะพิธีปลุกเสกปลุกเสกที่ไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ด้านหน้าองค์จตุคามนะคะ ความหมายขององค์จตุคามเนี่ยด้านหน้าเนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์ของเหรียญเนี่ยนะคะ มีความหมายอะไรบ้างนะคะอ่ะเรามาดูกันก่อนเนาะสำหรับสองเหรียญนี้นะคะ ขนาด สองจุดห้า เซนติเมตรและ สามจุดสอง เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวมาดูซูมใกล้ๆกันค่ะ ปึ้ง อ่า งามมากๆเลยใช่ไหมคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นมหาเจดีย์ปุโรพุทโธนะคะ ที่อยู่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ มีการไปทำพิธีที่นี่ด้วย นี่ค่ะ แล้วก็มี สิบสอง นักษัตรนะคะ อ่าและที่สำคัญค่ะ จะมีการต่อโค้ดแล้วก็ซีรีส์ด้วยนะคะ โค้ดกับซีรีส์จะอยู่สันเหรียญ อ่า เรียกถูกไหม สันเหรียญนะคะ นี่ค่ะ อยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆอีกทีนึงนะคะ ขออนุญาตซึบ อ่า นี่นะคะ ถ้าเป็นองค์ สองจุดห้า เซนนะคะ ก็เป็น บี สี่หกสองหก นะคะ แต่ถ้าเป็นองค์ สามจุดสอง เซนนะคะ ก็เป็น บี เอ็ม แอล สามเก้าสองหนึ่ง อ่า นะคะ จะมีแค่สองเหรียญนะคะ ในเว็บไซต์เรามีแค่สองเหรียญนะคะ สำหรับเนื้อเงินนะคะ แต่ว่าเนื้ออื่นๆก็ยังมีนะคะ อย่างเนื้อทองแดง แล้วก็เนื้อผงนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดสี่สีเนาะ มีสีขาว สีดำ สีเขียว แล้วก็สีแดงค่ะ นะคะก็ถ้าเกิดสมมติสนใจเช่าบูชานี่นะคะ ส่งมาให้ชมแล้วนะคะว่าทั้งสองเนื้อนะ สองจุดห้า กับ สามจุดสอง นะคะ ขนาดแตกต่างกันขนาดไหนนะคะ แล้วแต่ชอบนะ ว่าอยากจะนิมนต์ขึ้นคอนะคะ แบบ สองจุดห้า เซนหรือแบบ สามจุดสอง เซน แต่ถ้าเป็นสุภาพสตรีนะคะ ก็ได้ทั้งสองแบบแหละ เพราะขนาดนี้บอกบอกเลยว่าขนาดตัวแม่ค้าเองเนี่ยแม่ค้าก็แขวนพระองค์ขนาดนี้แหละ สามจุดสอง เซนนะคะ ก็แม่ค้าก็แขวนพระนารายณ์ทรงครุฑประทับพระราหูที่แกะจากหินจุยเจียนะคะ ของเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรค่ะ ก็ไซส์ขนาดประมาณนี้เลยค่ะ สามจุดสอง เซนติเมตรนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าชอบแบบเล็กๆหน่อยก็ สองจุดห้า เซนนะคะ แต่ถ้าเป็นสุภาพบุรุษนี่ทั้งสอง ทั้งสองเหรียญเลยค่ะ สามารถนิมนต์ขึ้นคอได้เลย แต่สำหรับสุภาพสตรีเนี่ยบางท่านอาจจะบอกอุ้ยใหญ่เกิน สามจุดสอง เนาะ ก็เป็น สองจุดห้า ได้นะคะอ่ะประมาณนี้นะคะที่ส่งมาให้ชมเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าเช่าบูชาวัตถุมงคลที่เป็นรุ่นจตุคามรุ่นนี้ไปแล้วนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ หนังสือเล่มนี้ให้ด้วยนะคะ ที่บอกไว้เมื่อกี้นี้นะคะ เป็นหนังสือที่ประมวลเลยแหละ เขาเรียกว่าประมวล ว่าเออไป บูชาเขาเรียกอะไรนะ ไปพุทธาภิเษกหรือว่าไปทำพิธีที่ไหนบ้างนะคะ นี่ค่ะ รวมถึงความหมายนะคะขององค์จตุคามนะคะ ขององค์นี้นะคะว่าความหมายของแต่ละเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีด้านหลังความหมายของด้านหลังของแต่ละอันด้วยนะคะ ที่บอกไว้นะจะมีด้านหลังมีหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งราชา ราชาฤกษ์ดาวเกษตรมหาอุดนะคะ ความหมายดีมากเลยและที่สำคัญนะ ต้องบอกก่อนว่า จตุคามรุ่นนี้เนี่ยที่บอกไว้ว่าใช้เวลาปลุกเสกร่วมปีเลยนะคะ เพราะว่าต้องหาฤกษ์ผานาทีที่ดีที่สุดในการปลุกเสกจตุคามรุ่นนี้ คือบอกเลยว่าเป็นจตุคามรุ่นที่ ฤกษ์ดีมากๆนะคะ แล้วทำพิธียาวมากๆเลยประมาณหนึ่งปีเลยนะคะ กว่าจะคลอดออกมาให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เช่าบูชานี่ย้ำบ่อยๆนะ คือชื่นชมกับองค์จตุคามรุ่นนี้มากๆเลยนะคะ ก็ส่งคลิปมาให้ชมกันนะคะ เพราะว่ามี ถามไถ่นะคะเข้ามาในตัวเว็บไซต์ด้วยนะคะ ก็สนอกสนใจก็อยากจะให้นำวัตถุมงคลที่อยู่ในเว็บไซต์เนาะ มาทำเป็นคลิปเพื่อลง YouTube นะคะ ก็ทักเข้ามาได้นะคะ ใน Line ไอ ดี นะคะ อยู่ด้านล่างของคลิปนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะคะ งั้นวันนี้นะคะก็ขอปิด แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับองค์จตุคามรามเทพนะคะ รุ่นสัจจะอธิษฐานปุโรพุทโธของอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ